ประชุมประชุมประชุม
เออเดี๋ยวสามทุ่มปุ๊บ
ที่ยี่สิบห้าคนไอจีไอวอสจะแก้ไขไหมสภาเขา
จินจุ้งทำไมไม่คุยกับพี่วันนี้
อะไรนะแบ๊ก
ถ้าเกิดสมมติ
ไม่คุยอะไรครับบอส
เอาง่ายสามทุ่มปุ๊บมึงมึงแคปคนใน
บอสยังไม่ได้มาคุยกับหนูเลย
คุยแล้ว
ยัง
เดี๋ยวมึงจดให้กูหน่อย
คนอย่างนี้วะจุ้ง
เออเดี๋ยวบอกคนละแสน
ผิดคนครับบอส
บอสถามไม่ตอบ
เออ
เปลี่ยนไป
บอสดีครับ
เออตรงนี้เข้าวอลให้หมดเลยตรงนี้เข้าวอลให้หมดเลย
บอสดีครับบอส
อยู่กับเฮียมันไปเสี่ยว
เฮ้ย บอสว่าใครอ่ะ
อ๋อเปล่า
คนไหนอ่ะ
แถวละห้านะแถวละห้านะ
จุ้งพี่หาคนให้จุ้งได้แล้วนะ
เออเข้าแถวมันง่าย
สนใจไหม
บอส
หาคนให้จุ้งได้แล้ว จุ้งสนใจไหมให้พี่เสนอชื่อกันไหม อ่ะลองฟังดูนะ
หาคนอะไร
พูดมาสักชื่อชื่อแรก
เอา scope ก่อนเอา scope ก่อนนะ ฟัง scope พี่ก่อนนะ ร้องเพลงเพราะ ขับรถซุปเปอร์คาร์สามคันบ้านหลังโต หล่อขาว น้องคิดว่าเป็นใคร
ไม่รู้
ตีใหญ่ mkk
แจ็คเดอะริปเปอร์
ตี <laughs> มีลูกมีเมียหมดแล้วอ่ะ เอางี้ตอนนี้หนูทำใจได้ยัง พร้อมหรือยังล่ะ
ไม่ได้ค่ะบอส
โอ้ยเหี้ยสำอาง
หนูอยากอยู่คนเดียว
ออยบอส
เฮ้ย มัน
มันอยู่ในระยะทำใจไงบอส
จะเหี่ยวตายเลยไงชีวิตดัง
สำอางคืออะไรครับบอส สำอาง
ครับชักออริโอ
เอางี้ถ้าน้องทำใจได้แล้วเดี๋ยวพี่ดิวให้คนนึงแต่หนูต้องรับมือเองนะรับความเสี่ยงเองทุกอย่างนะ
ความเสี่ยงคืออะไร
เอา ก็หลายอย่างอ่ะอาจจะโดนแบบฟันแล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ยรับความเสี่ยงเอาอะ
ไอจุ้งไม่ใช่แนวนั้นครับบอส
เอาอะไร เฮ้ย
บอสจะไม่ให้
มันมีความเสี่ยงหมดเหรอครับมันไม่มีไอ้ชายไหนมันจะมาโอ้ยรักเราตลอดไปตลอดชีวิตหรอกน้องเอ้ยโลกสวยว่ะ
เมียผมอ่ะ
ไม่แต่ว่าเวลาเราจะรักใครเราก็ต้องดูให้ดีๆก่อน
อ่าหนูก็ต้องสแกนเอาเองสิแต่พี่ติดต่อให้โอเคไหมฟังชื่อก่อนไหมว่าใครเอาไหม
ฟังดิจุ้งฟังดิ
ครูเต้ย
ครูเต้ย
เอ้าเขาโสดนะ โอ้โหใครอ่ะจบเลยคุยโม้ตั้งนานไอ้เหี้ย คือตอนเนี้ยเขาโสดแต่คิวเยอะมากนะเห็นเห็นครูบอกว่าเจ็ดสิบเอ็ดคิวอ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าคือพี่รู้จักกับเขาไงก็เดี๋ยวรัดคิวได้เลยน้องจิงจุ้งขึ้นคิวหนึ่งเลยแต่น้องรับความเสี่ยงเอาเองนะ
น้องกินกุ้งน้อง
ไม่เอาบอสหนูไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร
อะไร โอ้
มีตัวเลือกตั้งเจ็ดสิบเอ็ดคน
ขอบคุณจินจุ้งที่ตอบแบบนี้
หนูอยากเป็น number one อ่ะ
เออมันไม่ต้องไม่ต้องจุ้งมันจบตั้งแต่หนูไม่รู้แล้วว่าว่าครูเต้ยคือใครมันจบแล้วอืม ไอ้ควย แม่งไม่รู้จักจะหลุด อ่ะตัวเลือกที่สองนะถ้าคนแรกไม่ถูกใจและยังไม่รู้จักนะ อ่าคนนี้พี่ก็รู้จักเหมือนกันมี contact ติดต่อให้ได้เหมือนกันอันนี้
ไอ้ครับบอส
ครูไพบูลย์
โอ้โหกงยูอ่ะ
หล่อนะล่าสุดทำหมอนขายขายดีนะสาวๆซื้อลืมอ่ะ อ่า
บอสเคยซื้อมาใช้ไหมครับบอส
ยัง
มีอีกไหมครับบอส
เอาอึ้งอ่ะชอบปะเนี่ยปิ๊งปิ๊ง อ่า
เขินเขินผมว่าอมยิ้ม
เขินดิ
อมยิ้มอมยิ้ม
ติดต่อให้ได้นะ
ไม่เอาบอสหนูยังลืมใครไม่ได้
ยังลืมใครไม่ได้ลืมใครวะ
ลืมคนเก่าอะบอส ลืมตอตีที่ยาโก้ไม่ได้อะบอส
ตัวตี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มี
เอางี้พี่ขอ
สลา
จุ้งพี่ขอฟังให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมว่าใครเป็นคนทิ้งใครอ่ะ
โอ้โห
จุ้งครับ
สวย
ไม่แต่ว่ามันเกิดจาก มันเกิดจากการที่
คุยกันครับบอส
ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องลง ไม่ต้องอ๋อตกลงกันแล้วก็คือต่างคนต่างแยกย้ายโอเค
ไอ้ยิงเขาถามอะไรชื่อจะแก้ไหมยี่สิบยี่สิบสภา
แก้ครับ
โอเคแบ็ค แบ็คอิงบอก
ทำใจได้แล้วบอกพี่นะเดี๋ยวพี่หามาให้อีกนะโอเคไหม
ชื่อยี่สิบยี่สิบ
มีไหมครับบอส
อำนาจจะมาเล่นไม้คุยไปแล้ว
สนใจมีพี่ยูโน่เป็นเพื่อนไหมล่ะ
อำนาจ lk
ไม่เอาครับบอส
ใครวะ
โอเคเดี๋ยวพี่หารวยๆมาให้อีกนะเดี๋ยวหนูหนูเลือกเอาเองนะเดี๋ยวพี่ไปหามาให้
ไอ้จุ้งมันเลี้ยงเองครับบอสไม่ต้องหารวย
อ๋ออ๋อเอาแบบ
จุ้งมัน
เอาเอาเน้นเน้นตรงเป๊กใช่ไหมตรงเป๊กอ๋อเน้นตรงเป๊กหาเองเลยนะ เน้นตรงเป๊กก็ I see you with the money, see for the shadow อุ้ยกูจะไม่เกมแตกแล้วตบปาก
ซินเทียครับ
พี่เมื่อกี้
ผมจะไม่เกมแตกครับคนดูห้ามผมด้วยครับอันนี้เกมแตกยังน่ะ ก่อเรื่องไปแต่ละวี่แต่ละวันกูเบื่อตัวเองว่ะ
ซินเทียอยู่ไหม อยู่ในวอนะแต่อยู่ตรงนี้อยู่ไหนเอ่ย
มาครับ วันนี้จะเคลียร์ดราม่าอีกแล้วครับ เคลียร์ดราม่าอีกแล้วนะฮะโอ้โหปวดกระบาลผมไม่น่าเกรียนแตกเลยครับเมื่อวานนี้นะฮะ โอ้ผมรู้สึกผิดมากเลยครับ ผมเหมือนแบบว่ามันไม่น่าเกรียนแตกเลยอะเมื่อวานอะคนดูแม่งก็ไม่ห้ามเลยอะเมื่อวานไหนที่แม่งก่อเรื่องเลยอะ ผมเบื่อมากเลยอะคนดูไม่ห้ามเลย ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าเวลาผมเกรียนแตกอะคนดูต้องคอยเบรกผมครับ อันนี้แม่งไม่เบรกเลยอ่ะ อ่ะอันนี้แบบไม่ไม่ได้กูส้นตีนนะ คือเมื่อวานอ่ะผมปั่นเรื่องการินใช่ไหมเรื่องการินกับเต่าซีจี ผมปั่นเรื่องนี้ แม่งเกือบได้ทะเลาะกันชีวิตจริงอ่ะ อันนี้ไม่ได้กูส้นตีนนะเรื่องจริงนะเอา เกือบได้ทะเลาะกันแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะเกือบแตกกันอ่ะผมก็เลยรีบเข้าไปคุยแล้วก็รีบอธิบายเพื่อนฟังว่าเออกูพูดเล่นนะเว้ยเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับ
เออ เกือบซวยไอ้เหี้ยจากกะความเกรียนกูปาก จากการเกรียนแตกเมื่อวานนี้ เกือบซวยไอ้เหี้ย แม่งจะทะเลาะกันจริงไอ้สัตว์ อุ้ยเกือบไปแล้วแต่ดีแล้วเคลียร์แล้วไม่มีอะไร ผมรู้สึกผิดมากเลยครับ แต่ผม เอางี้แต่ผมเนี่ย ไปฟังในมุมเพื่อนผมมาแล้ว ผมไปฟังอีกด้านหนึ่งของด้านมืดของเต่า ซี จี จากปากหนึ่งสี่หนึ่งสองและแอนนี่ จอมขี้เกียจอ่ะ ผมไปฟังมาอีกมุมหนึ่งบอกเลยว่าเหวอกันหมดทั้งวงการ FiveM ได้เหวอกันหมด นะครับ นี่ขนาดรู้สึกผิดนะโอ้โหโอเค ไม่ไม่เกลียดแตกนะครับไม่ไม่หยุด no ไม่เอาละ เบรกกูทีเบรกกูทีคนดูเบรกกูที เบรกกู เบรกกูทีไอ้สัตว์ เอาเลยอ่ะได้มาดูยุสวยยาวอย่างนี้ คือผมก็ไปคุยกับ กับลินกับแอนมาใช่ไหมผมก็เข้าใจเหตุผลฝั่งนู้นแหละก็คือ ในฝั่งแอนอ่ะก็คือแบบธรรมดาแหละเนาะแฟนตัวเองก็ต้องแบบรักษาผลประโยชน์ให้แฟนตัวเองอยู่แล้วอ่ะเป็นเรื่องปกติอย่างแฟนผมก็ก็เป็นประมาณนั้นเหมือนกันถ้าใครมาแบบว่า เอาเปรียบผมแฟนผมก็ไม่ยอมเหมือนกันอันนี้ผมก็เข้าใจแอนนะ แล้วผมก็ได้รับฟังเรื่องสุดๆของไอ้เต่านะครับที่ทำอะไรสุดๆเอาไว้นะ วันนี้ขอเผามันหน่อยเถอะว่ะ หนึ่งนะ ข้อแรกเลยนะที่กูติดใจมากนะไม่ stream นะ ไม่ stream นะเน้นรับตังค์อย่างเดียวนะไอสัตว์นี่นะ สันดานนะครับไม่ stream มาจะหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับหลายเทือแล้วไอเรื่องเนี้ยบอกหลายรอบแล้วไม่ฟังนะฮะ โอเคไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้คือพูดจากความน้อยใจเลยจริงๆจากแบบเพื่อนคนหนึ่งนะที่คบกันมานานนะครับ ตอนดีโมนะครับ ไอสัตว์โดนเขาไล่ออกนะไอเหี้ย กูก็สงสารเพื่อนเนาะเห็นเพื่อนโดนไล่ออกว่ะกูออกตามเลยแหละเลียว เพื่อนมาก่อนแค่นั้นแหละ เฮ้อ สุดท้าย อยู่เมืองเดียวกันไอ้เหี้ยแม่ง ทิ้งพวกกูไปเปิดเมืองใหม่ อืม ดูครับ ดูวิดูนะครับดูนิสัยเต่านะครับทำตัวอย่างนี้นะครับ รับไม่ได้ครับ ทิ้งพวกผมไปครับทิ้งทิ้งบอล ทิ้งนน ทิ้งบ๊อบนะครับไปเปิดอะไรวะเมืองเฮียอะไรวะ Battle League นะครับ เสียใจมากครับ เอาง่ายๆคือบางบอลมานั่งร้องไห้กับผมใน Discord อะ ว่าแบบทำไมพี่เต๋าเป็นอย่างนี้วะทำไมพี่เต๋าต้องทิ้งเราไปวะทำไมไม่สู้ด้วยกันวะตอนนั้นเมืองกำลังแย่เลยครับ เมืองแบบคนเล่นเหลือสามร้อยอะตอนนั้นอะ คือนั่งน้ำตาคอเบ้ากันอะหลังบ้านอะ ไอเต๋านี่ไปก่อนเพื่อนเลยครับโหน้อยใจมากครับผมก็พูดอะไรไม่ออกผมก็ได้แต่ปลอบน้องมันว่าเออไม่เป็นไรน้องทำต่อน้องไม่เป็นไรยังมีพี่อยู่เนาะ ประมาณนี้นะฮะ
พอเถอะอานนท์
อ้าว แล้วที่ผมไปฟังนะครับ เอ้ย แบ็กกลับมาก่อน แล้วพอมันไปทำ Battle League นะครับไอสัตว์เจ๊งครับ สุดท้ายกลับเข้ามาหาพวกกูครับ เหมือนเดิมครับความรักทำให้คนตาบอดรักเพื่อนโอเคเพื่อนไปไม่ว่าเพื่อนกลับมาก็ไม่ว่าชิวๆได้หมด เราเพื่อนกันถึงไหนถึงกันเพื่อ อ่าตรงนี้จบไปปุ๊บ และเมื่อวานนะ เมื่อวานนะ หืมขึ้นเลยอ่ะ คือมันทรยศผมไม่พอนะครับทรยศหนึ่งสี่หนึ่งสองด้วยครับอันนี้ นะครับไปฝอยซะเยอะซะแยะนะครับว่าจะทำ Battle League สุดท้ายเทครับผม
หยุดเถิดอานนท์หยุดเถิดอานนท์
เอา โอเคไม่เกมแตกแล้วเอาดีๆแล้วก็ก็คือ ก็คือคนที่โดนกระทำตอนเนี้ย กลายเป็นกาลินกับนนท์ครับผม ใช่สองคนที่ถูกเต๋ากระทำแบบนี้นะครับ ใช่ครับก็เลย รู้สึกว่าทำไมเพื่อนเต๋าไม่ไม่รักเพื่อนนนท์เพื่อนลีนเลย ผมก็เลยรู้สึกน้อยใจครับเมื่อวานก็คุยกับลีนลีนก็ร้องไห้ร้องห่มโอ้ผมก็โอ้มันนะว่าเอ้ยเพื่อนเออน่าเพื่อนกูก็เป็นงี้แหละไอ้เหี้ยเพื่อนกันนะให้อภัยกันเว้ย เออผมก็บอกไปงี้เหี้ยเมื่อวานโอ้โห ผมก็ลำบากใจเว้ย ผมก็ลำบากใจไม่ใช่หรอก ประมาณนี้ครับมีเรื่องมีแค่นี้แหละครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงครับ คนดูคิดว่าผมควรทำไงดี ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่า อ่าผมเปิดเผยเลยแล้วกันผมเปิดเผยเลยแล้วกัน ผมไม่เก็บไว้แล้ว อ่าผมผมไม่เก็บไว้แล้วผมเหลืออดแล้วมา หลักฐานนี้ผมขอเปิด จากการที่โดนเพื่อนเหลี่ยมใส่ มาหลายเทือแล้วผมไม่ยอมแล้ว ผมจะเปิดโปงนะครับ หลักฐานชิ้นนี้บอกเลยว่าเด็ดไม่มีปั่นนะ ไม่มีปั่นนะครับ ความลับอันนี้ที่ผมเก็บมานาน ว่าที่แท้จริงแล้วอ่ะ ไอเต่าเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ เบื้องหน้ามันอาจจะชื่อเต่า ซี จี จี ก็จริงแต่เบื้องหลังมันไม่ใช่ ทุกคนดูอันนี้นะนี่คือตัวตนที่แท้จริงของเต่า ซี จี จี สังคมจะได้รู้ไว้และระวังตัวนะครับ นี่ จริงๆแล้วมันคือโลกิครับไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์แม่งยุให้เพื่อนทะเลาะกัน ตัวดีจัดไอ้ตัวเนี้ย เหี้ย มันคือโลกิครับ อืม ลองสิเดี๋ยวกูแฉไอ้เหี้ย
เกรียนแตกอีก
เสือครับน้องชาย อ้าวกูเปิดโปรมึงแล้วนะมึงอยู่ยากนะกูบอกก่อน อืม สวยดิมึงโดนกูแขวนเชี่ยกูบอกใหญ่กูเอาจริง แม่งทำกับผมไม่ว่าไปทำกับลินคือผมรับไม่ได้จริงเว้ยเนี้ยคือผมโดนได้ไม่เป็นไรเว้ย แต่ถ้านายทำลินเราไม่ยอมแค่นั้นแหละ คุย ศาสตร์ อืม เอาง่ายๆไอลินนะทำแบตเตอรี่อะทุ่มเทอะเต่าทุ่มทิ้งอะ ไอลินยังเหนื่อยอะ นั่งสั่งงานงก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 อะเต่าไปแล้วอะ อืม จบครับมีแค่นี้แหละ เรื่องที่ผมจะ เกียนแตกในวันนี้นะพอกันที และฝากไปบอกไอ้เต่านะครับถ้ายังไม่มา stream นะ <coughs> กูให้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงถ้ายังไม่ stream หลังบ้านรู้กัน
หยุดเถิดอานนท์หยุดเกรียนแตกสักทีเถอะอานนท์
แล้วก็มีมีเหมือน
มีมีอีกเรื่องฝากได้ไหมฝากฝาก
ไหนไหนไหน ไหน
โยนโยนขี้ให้ผมครับโยนขี้ให้ผม
เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อไอเรื่องนั้นใช่ไหม
ใช่ฝาก
อ๋อแต่กูคุยไปแล้วนะว่าให้มันทำเองอ่ะโยนให้มึงแล้วเหรอล่าสุด
โยนโยนโยนให้ผม
โยนแล้วเนาะไม่ทำอะไรเลยนะ stream ไม่ stream นะไม่อะไรเลยนะคนนี้ตามด้วยนะ <laughs> เหนื่อย เมื่อวานเพิ่งตามไปไม่เอาอะไรเลย
เป็นอะไรอ่ะไม่อย่างเลื้อนอ่ะ
กูเหนื่อยกับเพื่อนกูแล้วไอ้ควายกูบอกแล้วอย่ามันกลับมาเป็นยังไงล่ะเฮ้ยสมเพศอ่ะ
มันจะได้ติ๊กให้เออไม่งั้นมันมั่ว
แต่เมื่อคืนกูไปคุยกับไอรินมา
ครับว่า
อยากฟังข้อเสนอนี้ไหมล่ะ
อยากอยากครับอยากครับ
ช่วงนี้เมืองลาดอ่ะก็ดราม่าเยอะปัญหาเยอะ
เจ็ดน่าจะโดน
ระบบจัดการเรื่องใบเรื่องสภาก็ไม่ดีพอ
ครับ
ถ้าพูดตรงๆอ่ะระบบหลังบ้านที่เราวางกันไว้อ่ะแม่งเหนือกว่า
เยอะเยอะครับเยอะ
กูก็เลยเสนอมันว่า เอางี้ไหม ลินนนบ๊อบไปทำเมืองใหม่กัน
อุ้ย
เปิดเมืองปุ๊บ
ครับ
อ๋อไม่มีเปิดปุ๊บวันแรกขายกาชาเลยรวย
เอาครับเอาลั่นเลยครับลั่นเลยลั่นเลยลั่น
เอาดิวนะ
ดิวครับดิวดิว
แต่เรื่องเนี้ย
มึงบอกใครใช่ไหม
มึงห้ามไปบอกไอ้บอลไอ้เต่านะเว้ย
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวมันจะไหวตัวทันแล้วเราจะเดินธุรกิจลำบาก
ได้ครับได้ได้
ไปคิดชื่อเซิร์ฟมาไว้ด้วย
คิดแล้วคิดได้แล้วครับ
สวย
คิดได้เลยตอนเนี้ย
คิดได้เลยตอนนี้ บอลร้องไห้สรุปบอลรับกรรมไหมเนี่ย
ละ
ดราม่าครั้งนี้บอลรับกรรมนะ
มีอะไรมึงทำได้เอาปะ
อะไร
เอาไหมล่ะ
เข้าหลังก็แจ้งลาไว้คนหนึ่งก็ได้ ถึงวันที่สอบ
ผมคิดไว้แล้วว่าลูกี้ยังไม่ตายเฮีย
เรียกอะไร
แม่งแฝงตัวเป็นในเต่านี่เองกูว่าแล้วสัตว์เอ้ยคุย
ดูดิ
สไตล์เขาสไตล์เขา
เทเลอร์เลยว่ะ
เอาประชุมยังอ่ะโง่
ของของวัดอ่ะ
ยังครับบอส
แล้วครับ
โอ้ดูแก๊งเรายืนเราแก๊งนู้นยืนดู
เช็ควันนี้ด้วยกันนะว่าวันนี้มีสอง
อย่างน้อยอ่ะ
ว่าไปแต่งตัว feel เก่าๆดีกว่าบอสปะ
เนี่ย
เสื้อยืดกางเกงสีขาว
กี่ขัน
รองเท้ารองเท้าไอ้สีขาว
ไอ้ฟานอยู่ปะฟาน
ไอ้บอบถ้าไปญี่ปุ่นกูเดินบ่อยมึงอุ้มกูได้ปะ
ไอ้ฟานอยู่ตรงนี้
กูขอขี่คอมึงนะโอเคสวย
บอสมันมันรบกวนคนอื่นเขาประชุมบอสไปคุยตรงนี้มามา
ก็อยากฟังไม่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 กวนละไม่กวนละ
แลเป็นพิเศษหน่อยละ
อ้าว
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
มาเร็ว
มานี่เร็
นนทการตามอาจารย์มาเร็ว เพื่อนเพื่อนเขาเพื่อนเพื่อนเขา
ไอ้ศิลาดู
หาเรื่อง
เรียนว่า
นนทการตามอาจารย์มามานี่
เดี๋ยววันนี้จะมีกฎแก๊งอัปเดตใหม่นะครับเดี๋ยวรอฟังนะเสร็จแล้วบอกนะครับทั้งสองแก๊งเลยนะ
บอสขอคุยด้วยหน่อย
อย่าปล่อยกูเหงานะเตือนก่อนนะเฮ้ยเรื่องอะไรฟังด้วย
บอกให้ศิลา
ยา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 
โอ้เดี๋ยวได้ฟังด้วยได้ไหมครับ
ไฟ
เขาไม่ให้ฟัง
แก้ไฟ Google Drive ปะฟักเอาหนังโป๊มันเอาหนังโป๊ไว้ Google Drive
เรื่องไอโน่เรื่องไอโน่
ฮะไอโน่ทำอะไรอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอนึกว่าคลิปหลุด
พูดถึง Google ได้ไง
นะ
เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเดือนไหนครับเนี่ยบอส
เดือนหน้า
ไม่ติดครับคุณบาส
ไข่มัน
ไปเดือนหน้าช่วง
เฮ้ยทวิตมันเด้งเฮียอะไรใหญ่อุ้ย เก๊ก้าว่ะ
ไม่งั้นยิงก็ไม่โดนปรับ
ว่าไปช่วงไหนกันครับ
ไม่รู้มึงจะไปด้วยไงล่ะอ้วน
ไม่ไม่ไปครับบอส
ดราม่าทีกูไม่อยากรู้เลยโอ้โหมันไม่น่าฟังขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอ้ยแต่แต่เรื่องจริงคือคือเมื่อวานผมปั่นแล้วแล้วทีนี้ลินกับแอนคิดมาก ผมผมผมแบบผม ผมรู้สึกผิดเลยอะผมไม่คิดว่าเพื่อนจะแบบ
ไม่ทันวันนึง
คิดว่าผมพูดจริงอะไอ้ที่ผมก็พูดเล่นอะ เมื่อวานผมดูจริงจังเหรอวะ
วันนั้น
โอ้ถามคุณดูแต่เมื่อวานผมดูจริงจังปะ
จำเหตุการณ์ได้อยู่ที่เขาเข้ามาเล่น
ไม่รู้ว่าเพื่อนผมคิดมากอะผมรู้สึกผิดเลยอะ
หนึ่งอะแต่มึงก็ไม่ได้เข้ามาไม่ทัน
ผมเมื่อวานผมดูจริงจังไหมผมผมปั่นเกินไปเหรอ
ถูกไหมอ่ะบอส
เอออะไรวะ
นายกลงมาคุยแล้ว
เอ้าแล้วซัมเมอร์เอาไงต่อ
อ่าไอไอ
โมเดลบ้านลง
ไอตีใหญ่มันจะเอาอะไรไหมนายกลงมาถามนะ ไอตีใหญ่มันจะเอาอะไรอยู่ไหมมันไม่มาทำงานทำการเนี่ย
อุ้ยสวย อุ้ยยังเป็นเฮียอะไรอ่ะ
น้ำส้มครับบอส
มึงบอกไอบอลไอ้นี่เลยขัดลำกล้องปืนรอเลยถ้ามันยังไม่ stream นะไอสัตว์
เขาผมจำได้อยู่ประโยคนึง
ทั้งโยนงานทั้งขี้เกียจทั้งเหลี่ยมทั้งจักนั่นจักนี่จักนู่นไปเทงานฝั่งนู้นอีเมื่อวานอ่ะแอนกับลินเล่าให้กูฟังอ่ะดูมันทำอ่ะ
เขาบอกเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
กูอยากชิวๆเหมือนไอ้นนท์น่ะเหมือนไอ้
โอ้ยบารมีไม่ถึงอีอ่ะเสลอเนาะ เสลอว่ะ
เขาเคยอยู่เขาเคยพูดประโยคนึง
บารมีไม่ถึงไอ้เหี้ยเสลอเทียบชั้นคุย เอาง่ายๆนะมึงกับกูอ่ะวางระบบมาตั้งแต่แรกเราเหนื่อยกันมาตั้งแต่แรกแล้วเว้ยตั้งแต่ เอ ที เค เชี่ยมันจะมาประกอบบารมีเราได้ไงวะบ๊อบมันบ้าหรือเปล่าอ่ะ
ถูกครับถูก
คุยให้อยู่ด้วยกับบุญและศาสตร์เชี่ย
แรปก่อนแรปก่อน
เออแรปแรป ตามหน่อยนะเมื่อวานมันมันรับปากหมดแล้ววันนี้มันจะ stream นะแต่ยังนะยังนะยังนิ่งนะ
เมื่อวันนี้เขาคุยกับผมอยู่
ยังไม่มานะ
คุยตอนเย็นอ่ะ ก่อนผมขึ้น
อ๋อโดนโดนโยนเลยนะฮะ เออโดนโยน
งงไงทีเนี้ยงงไปหมด
เออปล่อยมันนะมึงบอกปล่อยมันอะ
ปลอมตัวมาแทงบอสกี้หน่อยครับ
ได้ครับได้ครับต้องใช้เอาง่ายๆนะโปรเจกต์นั้นน่ะ มันเป็นคนคิดขึ้นมาเองอ่ะมันก็ต้องทำเองเว้ย ถ้ามันอยากได้ดั่งใจอ่ะอยู่เฉยเลยเว้ยบ๊อบ
ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า
แต่ถ้ามึงจะฟังมันก็ได้นะถ้ามึงฟังมันมึงกูขาดกันแล้วแต่
เดี๋ยวผมฟังบอส
โอเค มึงก็โอบมันด้วยละกัน เพื่อนกูยังไม่โต
อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะ ง่วงก็ง่วง นอนก็ไม่ได้นอน ตีสามตีสี่เอาละ เออบอสแต่เดี๋ยวผมมีเรื่องคุยด้วยนะ
เฮ้ยเอาเยอะเหรอ โอ้ไม่เอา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 
อะไรมันไม่ได้เกี่ยวข้างนอกอะไร
อ๋อโอเคได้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 ถ้าในเกมได้หมดข้างนอกพอก่อนรำคาญแล้ว ขี้เกียจฟังแล้ว
ไม่อยากคุยกับใครเลยเหรอ
ไม่เอาละพอพอพอ
อันนี้วันที่ขาด
เรื่องไม่ใหญ่ไม่ต้องสะกิดมาขอร้อง อุ้ยแต่เมื่อวานกูปั่นเรื่องไอรินอะ
ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เรื่องในเกมเรื่องในเกม
ไม่ไม่แต่เมื่อวานกูปั่นเรื่องเรื่องลินดึงคนอะไอ้เหี้ยแม่งดราม่าใส่กูเลยแบบ มันเสียใจเลยอะเออมันมันคิดว่ากูพูดจริงไง ต้องไปคุยต้องคุยหลังบ้านเลยอะ
แล้วเคลียร์ยังครับ
เคลียร์แล้วเรียบร้อยไม่แล้วแต่กูรู้สึกผิดไงว่าแบบไอ้เชี่ยกูแบบ คือจังหวะไม่จังหวะที่กูปั่นน่ะคือมันมันมีอะไรเครียดในหัวกันไงสองผัวเมียนั้นน่ะ มันทั้งดราม่าทั้งนู่นทั้งนี่ไง
มีขาดอยู่
กูเล่นผิดเวลา
เรื่องสภาเขาเต็มเลยเนี่ย
เออกูกูเล่นผิดเวลาเว้ยไม่ใช่หรอกไอ้มันเครียดกันอยู่ด้วย
แล้วเล่นผิดเวลามานานแล้วด้วยประเด็น นะไอ้ร้านนะ
ใช่เหรอ
เล่นประเด็นคือเล่นผิดเวลามานานแล้วด้วย
โอ้โห
เพิ่งรู้ตัว
เล่นเยอะครับเล่นเยอะ
เยอะไปบางทีอะ
ถ้าถ้าไม่รวม
โดนเยอะมาก
วันที่ไปซ้อม
โดนเกือบทุกคนเลยครับบอส
ทุกคนเนี่ยใช้คำว่าทุกคนดีกว่า นะ
เฮ้ยแต่กูก็รู้ตัวเองนะเว้ยว่ากูแบบ
รู้
รู้เหรอ
รู้เหรอรู้ทำอีกเหรอรู้ทำอีกเหรอ
รู้จริงใช่ไหมฮะ
กูไม่อยากไม่อยากเกรียนแตกใส่ใครแล้วว่ากู
โอ้ยเพิ่งคิดได้
เหรอครับบอส
เจริญพรมากเลยวันเนี้ย
ตอนวันที่
ฟ้าฝนนึกว่าแล้วฟ้าฝนครึม
แต่สุดท้ายกูอดไม่ได้วันนี้กูก็เกรียนใส่เต๋าอีกแล้วอะวันนี้
ทำทำไมอะครับทำทำไม
กูมัน กูจะเลิกแล้วนี่แต่แบบนี้กูสงสารเพื่อนว่ะ
อุ้ยดีครับ
ขอบคุณครับบอส
เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ยินออกจากปากคำเนี้ย
กูรู้เตียงแล้วกูไม่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยละไม่จะไม่เกรียนแตกใส่กูดูได้แต่เลิกเกรียนแตกเลยตลอดไป
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคมึงรอดูอีกห้าที รอดูหลังประชุม
รอดูหลังประชุม
ไอ้ล่าขาเนี่ยมันยี่สิบ
บอสปั่นสนุกดีเออผมเมื่อวานมันไม่มีใครดราม่าเลยในแชทเราอ่ะขำกันกิ๊กกักกิ๊กกักกันเรื่องไอรินอ่ะแต่นั่นแหละครับ
ผมได้ยินนะเปล่าวะ
ผมเล่นผิดเวลาเออโดนโดนดิโดนกูกินดิคุย สัตว์เชี่ยโดนกูหน่อย นั่นแหละผมเล่นผิดเวลาครับอันนี้ผมพลาดเอง
อย่าฮาว่ะ
ที่ผมฟังฟังมานะมันมันหลายเรื่องครับดราม่าเมืองด้วยหลายๆอย่างแล้วก็
เป็นล้านเลยเหรอ
ล้านเลยเหรอ
แล้วมีแบบแก๊งออกเมืองหลายแก๊งด้วยแล้วมั้งมันมันผมเล่นผิดเวลาอย่างนั้นนะ อืมผิดเวลาจริงว่ะพลาดจริงอันนี้
ไปซ้อมโดนปรับอีก
วันที่ไปซ้อมก็คือผมก็
เหนื่อยเลยไม่กล้าเกรียนแตกใส่ใครเลยทีนี้ แต่กระเต่าน่าน่าจะไม่ไม่กล้าหือกับพี่หรอกเพราะพี่ใหญ่สุดในซัมเมอร์อะ เอาง่ายๆนะ ฝากบ่อยๆพวกสามขวบนะ อยากให้ลูกพี่มึงอ่ะยังมีงานทำอยู่ป่ะ <coughs> ถ้าอยากให้มีอ่ะ เวลา เอฟ ซี พี่อ่ะ เอฟ ซี ฝั่งพี่อ่ะไปมีประเด็นอ่ะก็ยันแหลมมาละกัน เดี๋ยวลูกพี่มึงจะตกงาน <coughs> ช่วงนี้ขี้เกียจด้วยนี่ ระวังนะ
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้บอสไปแล้วไหม
ฮะเปล่าไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ห้ามใจตัวเองหน่อยดิ
โอเคโอเคฮึบฮึบฮึบอืมอืม กูหาแล้วอมปากแป๊บจะได้ไม่ต้องพูด
พี่บัสไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวส่งส่ง
เกรียนต่ออีกแล้วว่ากูเบื่อตัวเองว่ะกูไม่อยาก stream แล้วกูเบื่อว่ะ เบื่อตัวเองมากเลยคนดูไม่ไม่ค่อยเบรกอ่ะเบื่อมากเลยเนี่ย
ผมว่าเราไปคุยกับพี่ตีว่าบอส
เบคอยู่ไหนเบค
ไปไหม
รำคาญไม่เอาอะเมื่อวันเมื่อคืนกูคุยกับมันยันตีห้าพอกันที เหนื่อย ตั้งแต่ตั้งแต่ตีสามยันตีห้าพอกันทีเหนื่อย
ในตรงนาเดียศิลา
เสร็จยังครับโอเคเสร็จยังเหรอ
ยังครับบอส
ยังเนาะ lady เสร็จยังครับ lady สาวๆเสร็จยังครับ อ๋อไม่มีปากกันอีก
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับบอส
โอเคครับรอ
ที่ที่ไปคุยส่วนตัวกับอีกคนนึงอยู่ค่ะ
เฮ้ย คนก็มีเท่าหย่อมหมอยเฮี้ยมคุยนักหนาวะตรงเนี้ย
คำนวณค่าปรับครับบอส
แต่ค่าปรับครับ
ค่าปรับ
เดี๋ยวไอ้บาสมึงสรุปสรุปแล้วก็ส่งไว้ในกลุ่มไหม
มันต้องเก็บเช็คทีละคน
มึงอายผู้หญิงปะบาส
ไม่แต่ว่าครบแล้วครบแล้ว
เขาเสร็จ
ครบแล้ว
อืม
แล้วเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
ผู้หญิงเขามีเยอะกว่ามึงนะเว้ยบาสไหนเขาเสร็จก่อนเลยอะ
ครับบอส
เราเป็นผู้ชายเราจะลีลายังไง เราลีลาได้หรอ อายไหม
ผมเสร็จช้าปะผมเสร็จช้าปะ
แล้วบอสเสร็จแล้ว
เสร็จช้าเหรอ
บอสเสร็จแล้วเสร็จแล้วบอสไปไปคุยเลย อย่าให้แกว่าง
อย่าทา เค วาย สีคนหลังอะมันลื่น
นั่นไงไปไปไป เค วายแล้วบาสนะไหลแล้ว
โอเคโอเคกลับมาต้องมากลับมาแบบ
เอ้ยใครทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เสร็จแล้วเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีตบหน้าตัวเองเตือนสติว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีตบหน้าตัวเองเตือนสติเว้ย
โอ้กูเหนื่อยกับตัวเองว่ะบ๊อบกูเหมือนกูต้องไปหาจิตแพทย์ว่ะกูหนักว่ะตอนเนี้ย
มารุใช่ไหมที่ทำน้องกรู
โอ้กูกูต้องไปหาจิตแพทย์ปะวะ
ไปเถอะชักโอริโอ
เอาครับเร็วๆคุยคุยก่อนครับเอาเรื่องที่ตั้งใจจะคุยอ่ะ